ไม่ดีอ่ะ
คนสวยกินอะไรคะสวัสดีค่ะ
ต้องมีปลาเค็มนะ
ปลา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 
วันนี้เช้าก็มีงานอีกแล้วนะคะ ก็ต้องแวะทานข้าวก่อน
ทอดอยู่แล้วนะ
ได้ไหม
ร้านนี้ก็เป็นร้านประจำอยู่แหละที่แม่กิน แม่
อะ
ทานอะไรคะ อ้างว้างอีกต่อไป
นี่ไงข้าวแกงส้ม
เอากุนเชียง
หนูไม่เอาด้วย
จ้ะ
ที่ปั๊มปตทมีนบุรี เอาใส่จานเหรอคะ
เอาแกงส้มหนึ่งปลาปลายังไม่ได้พี่มีหมูทอดไก่ทอด
ปลายังไม่สุกอะแม่
เออนั่นแหละแกงส้มกับหมูทอดไก่ทอดจบ
จ้ะ
ปลายังไม่สุก
หมูทอดไก่ทอด
พี่โสขานี่หนูเอาแกงส้มแล้วด้วยหนึ่ง
แล้วก็ข้าวเปล่าค่ะ
อ๋อมีไก่ทอดอะไรก็มี
สองค่ะ พี่โสเอาอะไร
แล้วก็มีอะไร
เขียวหวานไก่เขียวหวานเนื้อหรือผัดหมู
มีผักให้ด้วย
นี่ฝั่งนู้นก็มีพี่โสไปดู
แม่นี่นะ เดี๋ยวแม่นั่งกินตรงนี้นะ
ข้าวแค่สองถ้วยนะคะ
ได้ค่ะได้ค่ะ
อ๋อจะดูเอาปลาดุกแกงปลาดุกไหม
เหรอ
ปลาดุกใบยี่หร่า
เออเอาดิ
แล้วเธอไม่เอาจืดๆเหรอ
สองห้าห้า
ไม่รู้ว่ากินขนมจีน
ถ้างั้นพี่หลงกินขนมจีนไม่ได้หนูจะราด
เออเธอ
เออไม่เอาแล้วถ้างั้นหนูเอาข้าวราดจบ
ไม่เหรอเอาขนมจีน
เออ
พี่เอาขนมจีนจานหนึ่งกะทิได้จ้ะขอบคุณมาก
เอาพี่โสขนมจีนไปก่อนเลย
เอาแกงส้มแกงส้มหนึ่งหมูทอดไก่ทอดข้าวเปล่าสอง
ราดแล้วเขากินราดแล้วเขาไม่เอาแล้ว
ขนมจีนราดละ
กินข้าวราดแล้วไม่เอาใส่ถ้วยแล้ว
เอาเหรอ
เออ
ได้ได้
เขาก็มีถ้วยเล็กให้
เอาแกงส้มกับอะไรคะ
แกงส้มกับหมูทอดก็ได้ค่ะ
แกงปลาดุกก็น่าจะอร่อยนะ
ไม่เอาแล้วอะก็เรากินขนมจีนงั้นกินด้วยก็ได้
เนี่ย
ไปกินขนมจีนเถอะหมูทอดน้ำนิดนึงเดี๋ยวหนูจะซื้อขนมตาลไปกินอร่อยของเขาอร่อยขนมตาลก็อร่อยเดี๋ยวหนูซื้อไปกินในรถ
นะ หวานหวาน
นี่จะไม่กินแกงส้มพี่โสสั่งขนมจีนดิ
นี่คนที่แฟนพี่พี่อ้อใช่ไหม
เออ
พี่อ้อมอ่ะใช่ป่ะ
นี่
สตงคิดยังไงพี่อ้อมแก้ตัวใหญ่เลยบอกว่าแฟนเขาเพิ่งเข้าไป
อ้อมคนไหนวะ
ผู้หญิงอ่ะแปลกใหม่คิดเห็นอย่างไรกับสตงถล่มมาแล้วว่า
พี่อ้อมไหน
เอากะทินะคะ
ค่ะ
ใส่น้ำพริกเหรอพี่โสอ่ะอร่อยมาก
เดี๋ยวผักติดไว้ให้ค่ะ
เอาไข่ต้มไป
ต้มจืดไข่ดาว ต้มจืดไข่ดาว
เดี๋ยวไปราดแกงเขียวหวานด้วยหน่อย
ฉันว่าแกงปลาดุกเธอไม่ชอบเหรอ
ไม่เอาค่ะ เดี๋ยวกินแค่นี้พอ จะกินเยอะไปละ ไอ้พวกสรรหาของกินเนี่ย
พี่อ้อมเขามาแก้ตัวใหญ่ว่า
ขนมจีนเขาก็น่ากินนะคะ
ว่าแฟนเขาเพิ่งเข้ามาเว้ย เพิ่งเข้ามา